กลับบ้านมาก็ไม่ได้มีข้าวกินเยอะมากนักไม่ได้มีข้าวดีๆกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้วิธีกินนมฟรีนะครับที่อยู่ในโรงเรียน อยู่กับ TOT ไม่ได้เงินเดือนนะครับแล้วก็มีคุณพ่อป่วยนะครับแล้วก็เงินขาดมือสุดท้าย TOT ก็หมดสัญญาไปแล้วก็ยุบทีมพอมาอยู่กับขอนแก่นนะครับก็มีปัญหาในช่วงเวลานั้นนะครับก็มีการเพิกถอนสิทธิ์กันแล้วก็ตัวเขาก็ต้องตกงานอีก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะฮะวันนี้ผมจอนก็กลับมาเล่าเรื่องราวชีวิตของนักเตะทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยเนี่ยกำลังฟอร์มยอดเยี่ยมเลยครับเก็บได้4แต้มจาก2นัดแรกนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 หรือว่าเอเชียนคัพ 2023 นะทีมชาติไทยเริ่มต้นด้วยการเอาชนะคีร์กิสถาน2-0นะครับแล้วก็ตามด้วยการเสมอกับโอมาน0-0 4แต้มจาก2เกมแรกนะครับก็น่าจะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสมัยที่2ติดต่อกันหลังจากที่เมื่อปี 2019 เราก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับทีมชาติจีน1-2 โดย 2 เกมนี้ครับเป็นเกมประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 นัดนะครับและนี่คือการเก็บคลีนชีท2เกมติดต่อกันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยเลยนะฮะซึ่งก็ต้องชื่นชมวินัยเกมรับนักเตะทุกรายนะครับภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอินะครับโดยนักเตะเกมรับคนหนึ่งครับที่ผมชื่นชมมากๆนะครับวัยเนี่ยเกือบจะ34แล้วและตอนนี้ก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือพรรษาเหมวิบูลย์ครับพรรษาเนี่ยมาติดทีมชาติไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยมาติดทีมชาติไทยในช่วงวัยที่เกือบจะ30ครับแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครับ 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังคงผลงานยอดเยี่ยมอยู่แล้วก็เล่นอยู่ในระดับสูงทั้งในศึกฟุตบอลไทยลีกแล้วก็กับทีมชาติไทยเนี่ยยังสู้กับทีมระดับเอเชียได้อย่างสนุกนะครับโดยเฉพาะลูกกลางอากาศวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของพรรษาเหมวิบูลย์ครับนี่คือนักเตะที่ต่อสู้ในชีวิตมาหลายต่อหลาย part นะครับหลายต่อหลายส่วนในชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะสู้ชีวิตเลยกว่าจะมีวันนี้ได้นะครับแต่ก่อนอื่นอยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะตอนนี้ก็ผ่าน 30,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับใน YouTube ใน Facebook ก็มีนะแล้วก็ใน TikTok ก็มีนะครับทั้ง3ช่องทางเนี่ยเราเนี่ยจะลงเรื่องราวของนักฟุตบอลนะครับ JohnStory ขนานกันไปนะครับทุกคลิปลงทั้ง3ช่องทางเลยนะครับอ่ะในเรื่องของพรรษาเหมวิบูลย์ครับก่อนที่จะมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพเนี่ยเขาเกิดและเติบโตนะครับเมื่อประมาณสัก33 เกือบ 34 ปีที่แล้วนะครับในปี 2533 เกิดและเติบโตที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโดยเป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวนะครับโดยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างเจียระไนเพชรนะเป็นแบบหาเช้ากินค่ำนะครับเป็นงานรับจ้างแล้วก็เลี้ยงลูก3คนนะครับโดยพรรษาเนี่ยเคยเล่านะครับให้สื่อฟังว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยถือว่าเขาค่อนข้างที่จะมีฐานะยากจนพอสมควรนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นอาชีพแค่รับจ้างนะครับในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็พี่ชายคนโตก็ต้องออกจากโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะมาแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เรียนในชั้นที่สูงขึ้นนะครับหลังจากนั้นเขาก็ร่ำเรียนนะครับอยู่ในจันทบุรีโดยช่วงวัยเด็กเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งครับที่เขาโตขึ้นแล้วก็สูงกว่าเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างรวดเร็วนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่ได้มีกลับบ้านมาก็ไม่ได้มีข้าวกินเยอะมากนักไม่ได้มีข้าวดีๆกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้วิธีกินนมฟรีนะครับที่อยู่ในโรงเรียนบางทีเหลือจากการแจกเพื่อนๆแล้วเนี่ยเขาก็เหลือเขาก็กินเหมือนกับให้ตัวเองเนี่ยได้รับโปรตีนได้รับสารอาหารจากนมไปก่อนแล้วค่อยกลับไปกินที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรกินเยอะนะครับเขาก็กินนมกินนมกินนมเรียกได้ว่ากินนมแทนข้าวเลยอันนี้พรรษาเป็นคนพูดนะพรรษาบอกว่ากินนมแทนข้าวหลังจากนั้นเขาก็สูงขึ้นสูงขึ้นตัวใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเขาเป็นคนชอบเล่นกีฬาด้วยพอเล่นกีฬาพอได้นมไปเด็กเนี่ยมันโตเร็วฮะหลังจากนั้นพรรษาก็เล่นกีฬาพอรูปร่างใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยชอบให้ไปเล่นผู้รักษาประตูก่อนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็มาชื่นชอบในตำแหน่งกองหลังและก็ทำได้ดีครับจนไปติดทีมโรงเรียนระดับราชาขาสั้นโรงเรียนหนึ่งนะครับนั่นก็คือกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมาอยู่กับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยในช่วงชั้นม.ปลายหลังจากจบม.ปลายเสร็จปุ๊บก็ไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยไปอยู่กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแล้วก็ได้เป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยซึ่งได้ไปอยู่จุฬานะพ่อแม่ทางบ้านก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจและหลังจากนั้นครับพอไปอยู่จุฬาเป็นนักฟุตบอลของจุฬาเสร็จก็ได้เซ็นสัญญาครับในปี 2011 ฉบับแรกเลยเป็นนักฟุตบอลอาชีพฉบับแรกเลยนะครับได้เงินเดือน 15,000 บาทเซ็นสัญญากับจามจุรียูไนเต็ดครับซึ่งเป็นสโมสรอาชีพที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ได้ลงสนามให้กับจามจุรียูไนเต็ดอยู่ช่วงหนึ่งครับจนกระทั่งในปี 2014 ครับก็ได้ไปเซ็นสัญญากับสโมสรองค์การโทรศัพท์เดิมหรือว่า TOTSC ในสมัยนั้นนะเขาลงเล่นให้กับ TOTSC นะครับในสมัยนั้นในลีกสูงสุดนะครับแล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นครับเป็น 50,000 บาทแต่ว่าในช่วงเวลาที่เล่นให้กับ TOTSC เนี่ยฟอร์มการเล่นอะไรมันก็โอเคแหละนะครับได้ลงสนาม อยู่บ้างนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ย TOTSC เป็นช่วงเวลาขาลงของสโมสรแห่งนี้ครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาก่อนที่จะไทยลีกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนผ่าน นะครับไปสู่ลีกอาชีพอย่างแท้จริงนะครับ TOT ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีจุดกำเนิดมาจากการเป็นทีมองค์กร แล้วก็สุดท้ายก็มีการยุบทีมไป แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมีการยุบทีมเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการค้างจ่ายเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะในสมัยนั้นก็น่าจะทราบดีสำหรับใครที่ติดตามศึกฟุตบอลไทยลีกมาสักระยะหนึ่งเกินกว่า 10 ปีก็จะทราบว่าทีมองค์กรมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับก่อนที่จะมีการยุบทีมไปหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบครับนั่นก็คือพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ยแหละครับในช่วงเวลานั้นเขาก็ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับจาก TOTSC และในช่วงเวลาเดียวกันครับในปี 2015 ไม่ค่อยได้ลงสนามกับ TOTSC ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนและคุณพ่อของเขาครับคุณพ่อที่ส่งเสริมการเล่นฟุตบอลมาอย่างยาวนานนะครับก็ป่วยนะครับเป็นมะเร็งในขั้นสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตในท้ายที่สุดนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับเขาก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้รับเงินเดือนจนต้องไปหยิบยืมคนรอบข้างนะครับคนใกล้ตัวเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตเพื่อที่จะมาโอนเงินให้ครอบครัวและก็สุดท้ายก็ตกงานครับเพราะว่าหมดสัญญากับทาง TOT และ TOT ก็ยุบทีมในท้ายที่สุดซึ่งหลังจากเคว้งคว้างอยู่ช่วงหนึ่งครับในปี 2016 ครับพรรษาก็ได้ไปเซ็นสัญญากับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับในศึกฟุตบอลลีกรองดิวิชั่น 1 ในสมัยนั้นแล้วก็ได้ลงสนามไปสักแป๊บหนึ่งครับสุดท้ายมันดันมีเหตุการณ์นี่ฮะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในเวลานั้นเนี่ยก็มีการประกาศนะครับเพิกถอนสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกภาพของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับตลอดชีวิตเลยนะครับคือตลอดกาลเลยแต่ว่ามันมีการคืนสิทธิ์ในเวลาต่อมาซึ่งก็ทำให้ตัวของพรรษาเนี่ยตกงานอีกแล้วฮะตกงานอยู่เวลานึงเลยแล้วเขาก็แบบโหต้องทำยังไงวะเนี่ยไปหาทีมนู่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดครับในต้นปี 2017 ไม่มีใครคิดนะไม่มีใครเชื่อโดยเฉพาะพรรษาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเขาตกใจมากครับเขามีข้อเสนอหนึ่งเข้ามานะครับเป็นข้อเสนอจากสโมสรที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยื่นข้อเสนอมาดึงตัวเขาไปร่วมทีมครับทั้งที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่เคยพิสูจน์ตัวเองได้เลยในลีกบนสุดครับเคยอยู่กับแค่ TOT นะแล้วก็ลงสนามไปค่อนข้างน้อยเคยเล่นดิวิชั่น2กับจามจุรีเคยเล่นดิวิชั่น1อยู่บ้างนะครับกับขอนแก่นบุรีรัมย์เนี่ยจะมาดึงตัวเราทำไมตอนนั้นเขาก็คิดแบบนี้และสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์จริงๆนะฮะในปี 2017 ช่วงต้นปีโดยที่ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับปี 2017 เนี่ยเขาลงสนามไป 31 เกมเป็นตัวจริง 31 เกมนะครับแล้วก็ยิงประตูแรกในชีวิตการค้าแข่งลีกสูงสุดได้ด้วยนะครับในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด3-1 ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2017 นะแล้วปีนั้นเนี่ยเขาก็ได้แชมป์ไทยลีกครั้งแรกในชีวิตเลยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบบไม่ใช่แค่ลงสนามนิดๆหน่อยๆมันลงสนามแบบ 31 เกมนะครับแล้วก็อยู่บุรีรัมย์จนถึงปัจจุบันนะสโมสรเนี่ยเขาลงสนามปี 2018 เนี่ยอีก 30 เกม ปี 2019 23 เกม ปี 2020 อีก 29 เกมนะครับแล้วก็ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เนี่ย 26 เกม แล้วก็ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 อีก 20 เกมนะครับแล้วก็ฤดูกาลปัจจุบันนะครับปีนี้ก็ลงสนามให้บุรีรัมย์นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกไปแล้ว 10 เกม รวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยตอนนี้เขาลงสนามให้กับบุรีรัมย์ไปแล้วราวๆสัก 200 เกมเลยนะครับเกินกว่า 100 นัดนะครับน่าจะแตะประมาณสักเกือบๆ200 เกมได้นะครับสำหรับพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็ได้ลงสนามในศึกฟุตบอล AFC Champions League ด้วยนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลายต่อหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ไทยลีกเนี่ย4สมัย 2017 2018 2021 2022 แล้วก็ 2022 ถึง 2023 นะครับคว้าแชมป์ FA คัพอีก 2 สมัย แล้วก็คว้าแชมป์ลีกคัพอีก 2 สมัยนะครับซึ่งเป็น 2 สมัยหลังสุดที่มาซาทาดะอิชิอิเนี่ยพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์2ฤดูกาลติดต่อกันนั่นเอง ในส่วนของทีมชาติไทยครับเขาเริ่มต้นติดทีมชาติไทยเนี่ยในปี 2017 ครับหลังจากที่มาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วก็เล่นได้ดีเลยนะครับ 2017 เนี่ยกลางปีเขาติดทีมชาติไทยนัดแรกนะครับในเกมอุ่นเครื่องพบกับอุซเบกิสถานติดอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์ Kings Cup กับทีมชาติไทยในปี 2017 ด้วยแล้วปลายปี 2017 เนี่ยหลังจากที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จครั้งแรกในชีวิตกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นครับในวันที่ 19 ธันวาคม 2560 เขาได้เกียรติประวัติสูงสุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับเพราะว่าได้รับการเสนอชื่อและสุดท้ายก็ได้ตำแหน่งนะครับนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนอกเหนือจากดูในเรื่องของผลงานแล้วเนี่ยเขายังดูในเรื่องของการต่อสู้การทำหน้าที่ของตัวเองนะครับเส้นทางความเป็นมาในเรื่องของฟุตบอลของพรรษาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะครับกว่าจะมาถึงจุดที่ไปถึงระดับทีมชาติไทยได้แล้วปีนั้นเนี่ยเขาก็ได้เป็นนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยหลังจากนั้นครับโดยการคว้าแชมป์อาเซียนคัพ1สมัยนะครับในครั้งล่าสุดในปี 2022 แล้วก็ได้ลงสนามในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียนะครับ2สมัยในปี 2019 ที่พาทีมชาติไทยเนี่ยไปถึงรอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริง 2 เกมติดต่อกันแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ 2 เกมติดต่อกันนะครับอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับทางด้านของเอเลียสดอเลาะนะ2เกมเนี่ยเล่นได้ดีมากสำหรับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับในเอเชียนคัพ2023 นี่คือเอเชียนคัพสมัยที่ 2 ของเขาในวัยย่าง 34 ปีปัจจุบันยังลงสนามให้กับทีมชาติไทยและยังเล่นดีอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในปี 2016 เนี่ยในวัยประมาณสักเกือบจะแตะ 30 แล้ว 27 28 แล้วเนี่ยเขายังอยู่ในสถานะที่เล่นอยู่ในดิวิชั่น 1 แล้วก็เป็นนักเตะที่ตกงานจากการที่สโมสรเนี่ยถูกเพิกถอนสิทธิ์อยู่เลยนะครับแต่ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าสร้างผลงานที่เป็นมาตรฐานที่ดีอย่างต่อเนื่องนี่คือนักเตะที่มีใจสู้จริงๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวชีวิต ของพรรษาเหมวิบูลย์ครับเจ้าหนุ่มจากจังหวัดจันทบุรีที่สู้จนมาถึงปัจจุบันแล้วก็มีวันนี้ได้นะครับยังไงก็ยินดีกับเจ้าโย่งด้วยนะครับที่มาถึงจุดนี้นะครับในปัจจุบันแม้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากให้คุณพ่อนะครับได้เห็นความสำเร็จของตัวเขาเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาอยากเห็นความสำเร็จของลูกชายคนนี้นะครับแล้วก็อยากให้เจ้าตัวเนี่ยเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีไปติดทีมชาติไทยนะครับหลายต่อหลายครั้งเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเคยเหมือนเปรยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะติดทีมชาตินะอยากเห็นติดทีมชาติอะไรอย่างนี้นะซึ่งพอมาถึงวันที่ติดทีมชาติแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ไม่อยู่แล้วนะครับเขาก็เคยเปรยว่าถ้าพ่ออยู่ก็คงดีใจมากๆวันนี้เนี่ยที่ได้ก้าวลงสนามอย่างน่าภาคภูมิใจนะครับมีธงไตรรงค์ติดอยู่ที่หน้าอกนะครับสำหรับพรรษาเหมวิบูลย์นี่คือเรื่องราวของพรรษาเหมวิบูลย์นะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนถ้าชอบคอนเทนต์ไหนก็กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ